สวัสดีครับทุกคน ในการเจาะลึกเรื่องราวครั้งนี้เนี่ย เราจะพากันไปสำรวจตำนานที่ลี้ลับสุดๆ จากดินแดนล้านนาเลยค่ะ เป็นเรื่องของเสียงกีบเท้ายามค่ำคืน แล้วก็อสูรกายที่มันซ่อนตัวอยู่ในความมืด ผีม้าบ้องค่ะ เคยเป็นกันไหมครับ แบบว่ากำลังนอนหลับอยู่ดีๆ แล้วต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะได้ยินเสียงแปลกๆ ที่เราหาคำอธิบายไม่ได้เลย เป็นเสียงที่ทำให้เราขนลุกไปทั้งตัว เสียงนั้นมันเป็นเสียงที่เหมือนกับเกือกม้า ดังสะท้อนก้องมาจากความมืด กุกกัก กุกกัก แล้วมันก็ค่อยๆ ย่างใกล้เข้ามาเรื่อยๆ นี่คือเสียงที่ชายชราชาวไทยวนคนหนึ่ง ได้ยินในคืนวันโกนคืนหนึ่งครับ ชายชราคนนั้นน่ะ ตกใจมากเลยนะคะ เพราะเขารู้ดีว่าในหมู่บ้านของเขาน่ะ ไม่มีใครเลี้ยงม้าเลยแม้แต่ตัวเดียว คือม้ามันเป็นสัตว์ที่ราคาแพงมากๆ เกินกว่าที่ชาวบ้านธรรมดาจะมีได้ แล้วไอ้เสียงที่ได้ยินเนี่ย มันมาจากไหนกันล่ะ ด้วยความสงสัยปนกับความกลัวนะ เขาก็เลยค่อยๆ แอบมองลอดฝาบ้านที่ทำจากไม้ไผ่ และภาพที่เขาเห็นในคืนเดือนมืดสลัวๆ นั่นแหละครับ โอ้โห ทำให้เขาล้มทั้งยืนเลย มันคือร่างของอสูรกายครึ่งคนครึ่งหมา ที่ปากของมันนี่ชุ่มโชกไปด้วยเลือดแล้วก็หนอง แล้วเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้มันคืออะไรกันแน่ เรากำลังจะไปหาคำตอบกันครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะฮะ ถ้าใครที่ชอบการเปิดตำนานลี้ลับแบบนี้ อย่าลืมเลยนะครับ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวต่อไปของเรา เอาล่ะครับ สิ่งที่ชายชราคนนั้นได้เจอ คือหนึ่งในตำนานภูตผีที่น่ากลัวที่สุดของล้านนาเลยครับ เป็นที่รู้จักกันในชื่อผีม้าบ้อง ซึ่งก็เป็นเรื่องเล่าที่สืบทอดกันมาในกลุ่มของชาวไทยวัน หรือที่เรารู้จักกันว่าคนเมือง ซึ่งเป็นกลุ่มชาติพันธุ์หลักที่อาศัยอยู่ในภาคเหนือของไทยมาตั้งแต่อดีตแล้วล่ะครับ ผีม้าบ้อง ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆ นะคะ มันก็คือวิญญาณชนิดหนึ่งตามความเชื่อของชาวล้านนา ซึ่งมักจะถูกบรรยายว่ามีลักษณะเป็นครึ่งคนครึ่งม้า แล้วก็จะออกหากินเฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้น ซึ่งเสียงฝีเท้าของมันเนี่ย ถือเป็นสัญญาณแห่งความน่าสะพรึงกลัวเลยทีเดียว แต่คำถามก็คือ แล้วจุดเริ่มต้นของฝันร้ายตนนี้ มันมาจากไหนกันแน่ ทีนี้สิ่งที่มันน่าสนใจมากๆ ก็คือ ตำนานต้นกำเนิดของผีม้าบ้องเนี่ย มีอยู่หลายเรื่องเล่าที่แตกต่างกันออกไปเลยครับ ตำนานแรกเนี่ยเขาว่ากันว่ามันเกิดจากวิญญาณของชายขี้เหนียวคนหนึ่ง ที่ใช้ชีวิตแบบโดดเดี่ยว ไม่เคยทำบุญทำทานเลย พอตายลงก็เลยไม่มีใครทำศพให้ ด้วยแรงอิจฉาริษยาในตัวคนอื่นที่มีอยู่เต็มอก วิญญาณก็เลยกลายร่างเป็นอสูรกายที่น่าเกลียดน่ากลัว ซึ่งตำนานแบบนี้ก็มักจะเป็นเหมือนคำสอนทางอ้อม ให้คนในสังคมรู้จักแบ่งปันกันนะครับ ส่วนอีกตำนานหนึ่งนี่กลับเล่าเรื่องที่น่าเศร้ากว่านั้นเยอะเลยครับ ว่ากันว่ามันคือวิญญาณของม้าที่ซื่อสัตย์มากๆ แต่โชคร้ายที่ถูกเจ้าของทอดทิ้งให้ตายอย่างเดียวดาย เพราะว่ามันล้มป่วย ด้วยความที่มันยังอาลัยรักในคู่ของมันที่ถูกพรากไป วิญญาณของมันก็เลยยังคงออกวิ่งตามหาคู่รักของมันไปชั่วนิรันดร์ แล้วก็ยังมีอีกความเชื่อหนึ่งที่ดุดันยิ่งกว่า เขาบอกว่าผีม้าบ้องเนี่ยคือดวงวิญญาณอาฆาตแค้นของม้าศึกจำนวนมากที่ล้มตายอย่างทุกข์ทรมานในสนามรบสมัยโบราณ ความเจ็บปวดและความแค้นของพวกมันได้หลอมรวมกัน จนกลายเป็นผีร้ายตนนี้ขึ้นมา และสไลด์นี้ก็แสดงให้เห็นถึงความขัดแย้งที่น่าสนใจมากๆ ในตำนานครับ คือบางเรื่องเล่าก็บอกว่าท่อนบนเป็นผู้ชายอัปลักษณ์ แต่บางเรื่องเล่ากลับบอกว่าเป็นหญิงสาวสวยงามที่คอยล่อลวงชายหนุ่มไปสู่ความตาย ความแตกต่างตรงนี้แหละครับ ที่ทำให้เรื่องราวมันซับซ้อนขึ้น แล้วก็อาจจะสะท้อนให้เห็นว่าตำนานมันมีการเปลี่ยนแปลง หรือถูกตีความต่างกันไปตามแต่ละท้องถิ่นที่เล่าสืบต่อกันมา ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่า นิสัยของนักล่ารัตติกาลตนนี้เนี่ย มันจะน่ากลัวขนาดไหน ว่ากันว่า ผีม้าบ้องจะถูกดึงดูดด้วยกลิ่นคาวแล้วก็กลิ่นเน่าเหม็น อาหารของมันก็เลยเป็นของที่ น่าสยดสยองอย่างยิ่งเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเลือดสดๆ ซากสัตว์ โครงกระดูก รกของแบบแรกเกิด หรือว่าไข่ดิบ พูดง่ายๆก็คือ อะไรก็ตามที่มีกลิ่นคาวเน่า มันกินเรียบเลย ที่น่ากลัวไปกว่านั้นก็คือวิธีการกินของมันนี่แหละครับ มันจะใช้ลิ้นเหมือนม้าเลียกินจนเกลี้ยงเกลา ว่ากันว่ามันสามารถเลียซากกระดูกจนขึ้นเงาได้เลยนะคะ แล้วมันก็จะจดจำแหล่งอาหารของมันเอาไว้ ถ้ามันหิวเมื่อไหร่ มันก็จะกลับมาที่เดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า และที่น่ากลัวที่สุดก็คือคำสาปที่ติดตัวมันมาครับ มีความเชื่อว่า ใครก็ตามที่ได้เห็นผีม้าบ้อง หรือแค่เพียงเอ่ยชื่อของมันออกมา จะถูกมันหมายหัวและตามหลอกหลอนจนจับไข้โดยไม่รู้สาเหตุ แล้วก็จะป่วยหนักจนตายในที่สุด แต่ว่าในโลกยุคปัจจุบัน ตำนานที่น่าสะพรึงกลัวนี้กำลังจะเหลือเพียงแค่เรื่องเล่าแล้วล่ะครับ เรามาดูกันว่าสถานะของผีม้าบ้องในโลกสมัยใหม่เป็นยังไง ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีใครพบเห็นผีม้าบ้องอีกเลย ก็เชื่อกันว่าน่าจะเพราะความเจริญที่เข้ามาแทนที่นี่แหละฮะ ป่าไม้ที่เคยเป็นที่อยู่ของมันก็ลดน้อยลง เมืองก็ขยายตัวใหญ่ขึ้นทำให้เสียงกีบเท้าม้าในตำนานค่อยๆ เงียบหายไป และนี่ก็คือคำถามสำคัญที่ทิ้งท้ายเอาไว้ครับ ว่าเรากำลังสูญเสียอะไรไปบ้าง เมื่อตำนานเรื่องเล่าเหล่านี้ค่อยๆเลือนหายไปตามกาลเวลา แล้วทุกคนล่ะครับ เคยได้ยินตำนานที่คล้ายๆกันนี้บ้างไหมคะ ลองแบ่งปันความคิดเห็นกันที่คอมเมนต์ด้านล่างหน่อยนะครับ และแน่นอนอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมการเจาะลึกเรื่องราวลี้ลับที่ยังคงหลอกหลอนโลกของเรากันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ